ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาอ่าลอง test ระบบครั้งแรกนะครับ รถ up servo มา อันนี้เป็น คิวที่แปดนะครับ อันนี้เป็นเป็นคิวส่งซ่อมตัวเดินเราก็ได้ทำทำการซ่อมตัวเดินเรียบร้อยแล้ว อ่าตอนนี้ก็ ลูกค้า บอกมาว่าอยาก up ระบบเป็น servo นะครับ เป็นรีโมทจอยสติ๊กนั้น โอเคก็จัดทำให้นะครับ ลอง test ระบบครั้งแรกนะครับ เหลือเก็บงานสีกระบอก นะฮะเก็บงานสีกระบอกและรายละเอียดนิดหน่อยนะครับ แล้วเราก็จะติดสติกเกอร์กัน นะ แล้วใครสั่งรถ ต่อไปนี้นะครับนี่ อ่าจะเป็นสติกเกอร์ นะครับ มองไม่ค่อยชัดนะอ่าโอเคสติกเกอร์จะติดกับรถไปให้นะครับ แล้วก็แถมไปให้นะฮะ โอเคครับ มาลอง test ระบบครั้งแรกกัน เดี๋ยวมันจะคลิปมันจะยาว โอเคครับ เชื่อมต่อแล้วครับ ขออนุญาตปิดเสียงนะ เสียงมันดัง โอเค อันนี้ระบบ servo นะครับ อลอง ทดสอบการหมุนก่อน หมุน สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เราใส่ slip ring ไปแล้วนะฮะ ลองดูนะครับ ไม่มีการติด รถเดิมๆนี่หมุนได้รอบหนึ่งก็ติดแล้วนะฮะ อันนี้เกินสองรอบสามรอบแล้วอ่ะหมุนกลับมั่ง test ไปทีละอย่างครับผม จะได้ ถอดทำสีกระบอกนะครับ เป็นกระบอกดำ มันจะไวหน่อยนะครับ เพราะแบต มันเป็นแบตของ ของผมเองนะ แบตของ ลูกค้านี่น่าจะเสื่อมแล้วด้วย โอ้ติดติดติด อ๋ออ๋ออ๋อ นี่ยังไม่ได้ถ่วงน้ำหนักนะ ลองเทสระบบดูก่อน ลองระบบอ่าเกี่ยวกับ การทำงานของ servo นะครับ มุงกี่เข้าออก arm เข้า arm ออก บูมขึ้นบูมลง นี่ตัวเดิน มันจะเร็วหน่อยเพราะมันเป็นแบต เจ็ดจุดสี่ นะครับ เป็นแบตตัวนี้ แรงแรง แรงเอาไม่อยู่ ก็ต่อไปก็เป็นงานเก็บสีนะครับผม ไวมาก เวลาสวิง อืมลองระบบคร่าวๆนะครับผม โอเคผ่านนะครับ เดี๋ยวเราก็ต่อไปก็เป็นขั้นตอน ทำสีกระบอก แล้วก็ประกอบ ติดสติกเกอร์นะครับ เตรียมตัวส่งได้ โอเคครับผม เราก็ พ่นสีกระบอกแล้วนะครับผม พ่นสีกระบอก เดี๋ยวเก็บอีกรอบหนึ่งก็ใช้ได้แล้วครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะจะมา ส่งงานคิวที่แปดนะครับ หลังจาก ทำสีเสร็จแล้ว ติดธุระ นิดหน่อยเลยไม่ได้อัปเดตงานนะฮะ เดี๋ยวมาลองเทสกันเลยนะครับผม ผมใส่แบตก่อน เอาแบตของผมใส่นะ แบตของลูกค้าน่าจะเสื่อม ชาร์จไว้แล้วเปิดเล่นได้แป๊บเดียวก็แบตหมดแล้ว โอเค แบต test ของทางของผมเองนะ อัปเดต อะไรบ้าง อ่า มีกระบอก servo นะครับ รีโมทจอยสติ๊ก เดิมทีตัวนี้รถมาส่งซ่อมนะครับ ซ่อมตัวเดิน ก็ทำการซ่อมเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าบอกว่าอยากได้เป็นระบบ servo แปลงรีโมท ก็จัดให้นะครับ เดี๋ยวมาชมเลย การทำงานแบบ ขออนุญาตปิดเสียงแล้วกัน เสียงมันดัง เดี๋ยวเสียงเดี๋ยวรีวิวที่หลัง นะฮะรีโมทจอยสติ๊กนะครับ ตัวนี้อัปเดต ระบบ servo นะครับ เปลี่ยนรีโมทจอยสติ๊กแล้วก็ slip ring นะฮะ ตอนนี้ คุยง่ายนะตกลงง่ายก็จัด ของแถมให้หนึ่งอย่างคือไฟส่องสว่าง ไฟส่องสว่างนี้แถมให้นะฮะ มีไฟส่องสว่างด้วย อันนี้ สามร้อยหกสิบองศานะครับเวลาหมุน หมุนได้รอบตัวไม่มีติดนะฮะ อันนี้รถลูกค้าส่งมาอัปเดต เล่นง่ายกว่าเดิมนะรีโมทจอยสติ๊กนะฮะ อันนี้แนะนำถ้าส่งรถกลับไปแนะนำให้ <laughs> เปลี่ยนแบตนะฮะซื้อแบตใหม่ แบตน่าจะเสื่อมแล้ว มันก็ชาร์จเล่นได้อยู่นะแบตเดิม แต่มันจะได้ไม่นานนะแป๊บเดียวเพราะรถระบบ servo นี่มันก็จะกิน อ่า